กี่เดือนกี่ปีที่ขันแข็ง ถมเรี่ยวถาแรงลงแข่งขัน ดึกดื่นคืนค่ำไม่คลานคลัน มุ่งมั่นเส้นทางแม้นห่างไกล กี่หนผิดกี่ครั้งพลาดไม่อาจนับ แต่ไม่เคยคิดดับความฝันใฝ่ กี่ครั้งกี่คราที่ปราชัย กี่เจ็บกี่แผลใจนั้นเกินจำ กี่ศึกกี่แสนสงครามสู้ ล้มลุกยันอยู่เซถลำ กี่ทดกี่ท้อยังทนทำ กี่คนกี่คำที่ซ้ำเติม กี่ครั้งกี่คาดที่พลาดหวัง แต่ไม่อาจหยุดยั้งดังแรกเริ่ม ยิ่งแกร่งยิ่งกล้ายิ่งกว่าเดิม ยิ่งเพิ่มยิ่งพุ่งมุ่งชิงชัย เพลี่ยงพล้ำแพ้พ่ายในวันนี้ อย่าหนีจงอยู่เพื่อสู้ใหม่ ชัยชนะมีแน่รู้แก่ใจ ถ้าหากไม่พ่ายแพ้แก่ตนเอง ครับผม เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ
เธอเก่งกว่าใครทั้งนั้น เธอฝ่าฟันเรื่องราวตั้งมากมาย แม้หนทางมืดมนเจียนตาย แต่เธอก็ยังผ่านมาได้เสมอ เธอเก่งที่สุดรู้ไหม ฉันมองดูเธออยู่เสมอ และคอยเป็นกำลังใจให้เธอ เธอเก่งเสมอฉันรักเธอที่สุด เมื่อโลกนี้อ้างว้างมืดมนหนทาง ไม่มีใครให้คำปรึกษา สิ้นหวังอ่อนแรง รู้สึกอ่อนล้า ไม่มีคนเยียวยาหัวใจ เมื่อ